สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาอัปเดตต้นมะเดื่อฝรั่งให้ดูนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ย Supper-V plus ไป ซึ่ง Supper-V plus ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% นะคะ ซึ่งตี้ปลูกมะเดื่อฝรั่งไว้กินเอง ตี้ก็อยากกินอะไรที่มันเป็นอินทรีย์ 100% มาตามดูกันค่ะ เกือบ 1 เดือนนะคะ เกือบ 1 เดือน ดูค่ะดู กิ่งนี้ออกดกมาก ดกมาก ดกมาก ตี้ต้องเอาไม้มามัดไว้นะ มามัดไว้พยุงกลัวกิ่งมันหัก ออกลูกดกมากเลย ออกเกือบทุกกิ่งเลยค่ะ กิ่งไหนที่เริ่มสมบูรณ์น่ะ ก็จะเริ่มออกผลนะคะ ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ มันเป็นหน้าแล้ง รดน้ำเท่าไหร่มันก็จะรู้สึกว่าต้นไม้ไม่โตเลย แต่หลังจากที่ใช้ Supper-V plus ไปเนี่ย เกือบเดือนนะคะ ก็ออกลูกอย่างนี้เลยค่ะ ออกลูกให้เห็นเนี่ยค่ะ เป็นช่อๆ ช่อๆ จากตอนแรกที่ตี้พยายามใส่ปุ๋ยเข้าไปนะ มันก็ไม่โตอ่ะ ต้นไม้ไม่โต ผลไม่ออก ก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมปีนี้เนี่ย มะเดื่อฝรั่งเราแทบไม่ออกผลเลย ตอนนี้ได้ปุ๋ย Supper-V plus มา ตี้ก็ลองใช้ จริงๆ มันเริ่มออกผลมาพักหนึ่งแล้ว แต่ตี้ไม่มีเวลาที่จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้เนี่ยเห็นมะเดื่อเนี่ยออกลูกเต็มต้นเลย ก็เลยอยากนำมาฝากให้ดู ถ้าใครสนใจ Supper-V plus ก็ลองหาไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ หายากนิดหน่อยนะคะ Supper-V plus เนี่ย เพราะเขาไม่มีโฆษณาเลย ตี้ได้มาตี้ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ทักมาถามตี้ได้ที่ข้อความนะคะว่า Supper-V plus นั้นน่ะ ติดต่อใครที่ไหนอยากเอาไปใช้บ้าง ก็ทักมาทางกล่องข้อความนะคะ เดี๋ยวตี้จะให้เบอร์โทรติดต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ตี้ก็สวัสดีค่ะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.